บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่8เดือนกุมภาพันธ์ในหัวข้อเรื่อง ทำให้ต่ำลง และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมสุภาษิตบทที่29ข้อ18ถึงข้อ27นะครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่29ข้อ18ถึงข้อ27ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า ที่ใดๆที่ไม่มีการเผยธรรมประชาชนก็ละทิ้งความยับยั้งชั่งใจเสีย แต่คนที่รักษาธรรมบัญญัติจะเป็นสุข สักแต่ใช้คำพูดเท่านั้นจะฝึกสอนคนใช้ไม่ได้ เพราะถึงแม้เขาจะเข้าใจแต่เขาก็ไม่ฟัง เจ้าเห็นคนที่ปากไวหรือ ยังมีหวังในคนโง่มากกว่าเขา บุคคลที่ทนุถนอมคนใช้ของตน ตั้งแต่เด็กๆที่สุดจะเห็นว่าเขาเป็นผู้รับมรดกของตน คนเจ้าโมโหย่อมเร้าการวิวาท และคนที่มักโกรธ ก็เป็นเหตุให้มีการทรยศมากขึ้น ความเย่อหยิ่งของคนนำเขาให้ต่ำลง แต่คนที่มีใจถ่อม จะได้รับเกียรติ ผู้เข้าส่วนกับขโมยก็เกลียดชังชีวิตของตน เขาได้ยินคำสาบาน แต่ไม่เปิดเผยอะไรเลย การกลัวคนวางบ่วงไว้ แต่บุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็ปลอดภัย คนเป็นอันมากแสวงความพอใจจากผู้ครอบครอง แต่คนจะได้ความยุติธรรมจากพระเจ้า คนอธรรมเป็นที่สะอิดสะเอียนแก่คนชอบธรรม แต่คนตรงกลับเป็นที่น่าเกลียดน่าชังแก่คนชั่วร้าย คุณผู้ฟังครับ พระธรรมสุภาษิตบทที่29ข้อ18ถึงข้อ27นี้นะครับอยู่ในตอนย่อยที่ประกอบไปด้วยพระธรรม5บทเริ่มจากพระธรรมสุภาษิตบทที่25ข้อที่1ข้อที่เกริ่นนำบันทึกว่า ต่อไปนี้เป็นสุภาษิตของโซโลมอนด้วยเหมือนกัน ซึ่งคนของเฮเซคียาพระราชาแห่งยูดาห์ได้คัดลอกไว้ คนของเฮเซยาคือใครคุณผู้ฟังครับพวกเขาน่าจะเป็นอาลักษ์ของพระองค์และพวกเขาได้รวบรวมคำสุภาษิตเหล่านี้เมื่อกว่า200ปีหลังจากกษัตริย์โซโลมอนสิ้นพระชนม์นะครับเฮเซคียามีชื่อเสียงเป็นกษัตริย์ที่ดีและยำเกรงพระเจ้า และทรงต้องการอย่างยิ่งที่จะเห็นสติปัญญาของบรรพบุรุษได้รับการอนุรักษ์และเผยแพร่ออกไปนะครับ จากข้อพระคัมภีร์ของวันนี้นะครับพระธรรมสุภาษิตบทที่29ข้อที่18นะครับอาจจะเป็นข้อที่รู้จักมักคุ้นกันดีที่สุด คำว่าการเผยธรรมแปลได้ว่านิมิตคำพยานหรือว่าการเผยพระวจนะนะครับในพระคัมภีร์ฉบับแปลอื่นๆคำนี้ในภาษาฮิบรูเรียกว่าคาซอนซึ่งหมายถึงการทรงเปิดเผยข้อความจากพระเจ้า คุณผู้ฟังครับ เมื่อมีความเย่อหยิ่งนำหน้า ก็มักจะนำไปสู่ความอัปยศอดสู นี่เป็นประสบการณ์ของชายคนหนึ่งในประเทศนอร์เวย์ นะครับบุคคลผู้นี้ไม่แม้แต่จะสวมชุดสำหรับวิ่ง เขาท้าทายด้วยความเย่อหยิ่งที่จะแข่งขันกับ คาสเตนวาโฮม ผู้ซึ่งเป็นเจ้าของสถิติโลกในการวิ่งข้ามรั้ว400 เมตร คุณผู้ฟังครับวาโฮมที่กำลังฝึกซ้อมอยู่ในสนามฝึกสาธารณะในร่มรับคำท้านั้นโดยทิ้งผู้ท้าทายแบบไม่เห็นฝุ่นเลยทีเดียวและที่เส้นชัยแชมป์โลก2สมัยผู้นี้ได้ยิ้มเมื่อชายคนนั้นยืนกรานว่าตนออกสตาร์ทได้ไม่ดีและต้องการจะแข่งขันอีกครั้งหนึ่ง คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมสุภาษิตบทที่29ข้อ23กล่าวไว้ว่า ความเย่อหยิ่งของคนนำให้เขาต่ำลง แต่คนที่มีใจถ่อมจะได้รับเกียรติ นะครับการที่พระเจ้าทรงจัดการกับคนเย่อหยิ่งเป็นหนึ่งในหัวข้อที่โซโลมอนโปรดปรานในพระธรรมเล่มนี้นะครับคำว่าเย่อหยิ่งในข้อเหล่านี้หมายถึงการโอ้อวดหรือการยกตัวขึ้น นะครับโดยรับเกียรติในสิ่งที่เป็นของพระเจ้าโดยชอบธรรม เมื่อเราเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เราก็จะคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าที่ควร เช่นเดียวกันเมื่อครั้งหนึ่งพระเยซูคริสต์ทรงตรัสว่าผู้ใดจะยกตัวขึ้นผู้นั้นจะต้องถูกเหยียดลง ผู้ใดถ่อมตัวลงผู้นั้นจะได้รับการยกขึ้น นะครับพระเยซูและก็ซาโลมอนแนะนำให้เราใช้ชีวิตอย่างถ่อมตัวและด้วย ใจถ่อม นี่ไม่ใช่ความถ่อมตนอย่างผิดๆแต่เป็นการมองเห็นตนเองในขอบเขตที่ถูกต้องและยอมรับว่าทุกสิ่งที่เราได้รับนั้นมาจากพระเจ้าซึ่งเป็นการฉลาดที่จะไม่ปากไวในการพูดสิ่งใดอย่างหยิ่งผยอง คุณผู้ฟังครับ ขอให้เราได้ทูลขอพระเจ้าที่จะประทานจิตใจและสติปัญญาในการถ่อมตัวลงเพื่อถวายเกียรติแด่พระองค์และหลีกเลี่ยงจากความอัปยศอดสูนะครับ และสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่าน ลองใช้เวลาคิดและก็ใคร่ครวญดูว่า คุณได้เคยมีประสบการณ์กับความถ่อมตัวที่นำมาซึ่งเกียรตินี้เมื่อใดบ้าง และ คุณจะถ่อมตัวลงจำเพาะพระพักตร์ของพระเจ้าได้ด้วยวิธีใด และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับ ช่วงเวลาที่เราจะ ร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์เจ้าข้า ขอทรงเตือนข้าพระองค์ว่าการถ่อมตัวลงคือหนทางที่นำไปสู่การได้รับเกียรติในสายพระเนตรของพระองค์ อธิษฐานและกราบทูลต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังสำนักงานพันธกิจมานาประจำวันผ่านช่องทางดังนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมผ่านทางโทรศัพท์ได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะครับขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
มีเด็กน้อยคนหนึ่งเกิดมา ในร่างยาแสนธรรมดา ในเวลาที่โลกไม่มีหวัง เป็นบุตรพระเจ้าที่บังเกิดมา ทรงพระนามอิมมานูเอล อยู่กับเราจากนี้ตลอดไป พระองค์ทรงใจเรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด เพราะพระองค์ทรงครอบครองอยู่นิจนิรันดร์ พระเยซูไทเรา ทรงเป็นความหวัง ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ พระองค์ทรงยุติธรรม พระองค์ทรงพระเมตตา ไม่เปลี่ยนแปลงไป ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ความรักมั่นคงพระองค์ดำรงนิรันดร์ ที่ปรึกษา มหัศจรรย์ พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์พระบิดานิรันดร์ องค์สันติราชสันติภาพจะไม่มีที่สิ้นสุด พระองค์ทรงครอบครองชั่วนิจนิรันดร์ ความรักมั่นคงพระองค์ดำรงนิรันดร์